สวัสดีจ้า น้ำเงี้ยวจ้าเช้านี้ พี่สาวมาฝากนะจ๊ะ พี่สาวน้ำเงี้ยวมาฝากค่ะ ก็เลยอุ่นกินนะจ๊ะ อร่อยมาก ค่ะแคบหมู เมื่อเช้าไปตลาดแล้วแหละแต่ลืมซื้อแคบหมู เนาะ น้ำเงี้ยวกินกับแคบหมูเป็นอะไรที่เข้ากันที่สุด วันนี้เมมเด้งเร็วมาก ในการเด้งของเมมก็คือบอกว่า คุณจะถ่ายคลิปได้อีกไม่นานนะคะ เพราะว่าเมมคุณเต็มแล้วอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้อากาศฝนปล่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศที่บ้านวันนี้ฝนปล่อยๆจ้ะ นะคะ บรรยากาศอึมครึม มืดไหมมืดเนาะ กล้องฉันเนี่ยมืดนี่ ฝนปล่อยๆจ้ะบรรยากาศวันนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ท้องฟ้าอึมครึมฝนปล่อยๆนะคะ พาดูบรรยากาศที่บ้าน ฟ้าอึมครึมฝนปล่อยๆ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจ กินคำหนึ่งคิดถึงแค่หมูคำหนึ่งกินคำหนึ่งคิดถึงแค่หมูคำหนึ่ง ไปเอาตำถั่วแป๊บนึง ตำถั่วเหลือๆ แป๊บนึงนะ ตำถั่วเหลือๆ นิดเดียวจ้ะ เอามากินแก้เลี่ยน โอ้โห มืดจัง คายหมดแล้วแหละ กินแก้เลี่ยน